ลองเปรี้ยวๆด้วย แล้ว โอ้โหเด็กๆกินอะไร โอ้ดี ไก่ย่างสับนะครับผม พอต่อไปซื้อมาให้เด็กๆไม่ได้ลงที่สองสามวันนะครับเพราะว่า เสียงแหบนะครับผม ไข้หวัดนะครับ เล่นงานนะครับผม พี เอ็ม สองจุดห้า เล่นงาน ไปถ่ายหมอลำนะครับผม ยันสว่างก็เลย เสียงหายหมดเลยนะครับผม งดการใช้เสียงนะเพิ่งมาใช้เสียงนะครับผม อ้าวพี่น้ำเปรี้ยวเป็นไงบ้างโอ้โห น้ำเปรี้ยวก็กินอร่อยมากเลยนะครับ น้ำเปรี้ยว ชอบกินไก่ย่างมากเลยนะครับพ่อครับ โอ้นั่งกินเลย คันก็คันนะ เดี๋ยวต้องเอายาให้กินแล้วนะครับผม ก็กินข้าวอิ่มก่อนนะ น่าจะครบหนึ่งเดือนแล้ว ยากำจัดเห็บหมัดนะครับผม โอ้โหพี่เปี้ยนอนกินสบายใจเลย นอนกินเลยนะครับ หนูดีเป็นไงบ้าง หนูดียืนกิน โยเกิร์ตเอ้ยโยเกิร์ตไปไหนเอ้ยเกิร์ตเอ้ย โยเกิร์ต เจ้าเหมียวน่าจะไปแอบนอนนะครับไปเล่นข้างนอก เหมียวโยเกิร์ต ดี ก้มหน้าก้มตากินจัง อีเปรี้ยว โอ้โหนอนกินสบายใจเลย มันอร่อยครับ ผมเลยนอนกินเลยนะครับ อร่อยจริงๆนะครับพ่อครับ ขอบตาดำบ่อืมขอบตาดำไปกินน้ำ กินริมเขียงอีก ขอบเขียงอีก เก็บเศษครับ เก็บเศษที่พ่อต่อสับ สับรอบเขียง อือหือ อร่อยจัด เรียกกินเขียงเลย อร่อยเกินพี่เปรี้ยว น่าจะได้กินไก่นะครับ กินไก่ติดมาในเนื้อไม้ของเขียง ดี ดีหมดแล้วเก่งจัง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ